Benz C Coupe 43 กับ Mustang เครื่อง V8 ราคาก็จะไม่ได้ห่างกันมาก แต่ว่าเอ้ยมันมีจุดด้อยจุดเด่นอะไรยังไง สวัสดีครับผมพบกับเต็นท์รถคุณหญิงอีกแล้วนะครับผมวันนี้อาจจะไม่เห็นหน้าผมเพราะว่าอยากจะโชว์ลานจอดอันโล่งนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ขายดีมาก ต้องพูดตรงๆเลยว่าขายดีมากนะครับ2เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คือยอดขายนี่ถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับผมก็เลยรถเข้ามาเติมกันไม่ทัน แต่ว่า วันนี้ผมก็เลยไม่ได้มารีวิวอะไรใหม่ๆนะครับผมรถที่จริงแล้วพูดกันตรงๆ เดี๋ยวมีชุดใหญ่เข้ามาไฟกระพริบเลยบอกเลยแต่ว่า กลัวจะคิดถึงกันนะครับผมก็เลยจะมาลงตรงนี้กัน เพราะว่าผมจะมี Q&A พอดีมีคน คอมเมนต์มาว่าอยากรู้เกี่ยวกับ รถ Benz C Coupe 43 กับ Mustang เครื่อง V8 ว่า อันไหนน่าเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาคุยเรื่องความแตกต่างกันดีกว่าว่าความแตกต่างของ 2 คันนี้เนี่ยมันเป็นยังไง ราคาก็จะไม่ได้ห่างกันมาก แต่ว่าเอ้ยมันมีจุดด้อยจุดเด่นอะไรยังไง เดี๋ยวผมมาคุยเกี่ยวกับ 2 คันนี้ดีกว่านะครับผมเพราะว่าถามมามีถามมาเยอะไหม ถามมาคนเดียว <laughs> อ่ะก็มีคนถามมานะครับผม อ่ะ งั้นผมเข้าเรื่องเลย ตรงๆเลยนะครับผมมาคุยเรื่องเครื่องยนต์กันดีกว่า เพราะว่าเครื่องยนต์ของ 2 คันนี้นะครับผมมันจะเป็นเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันไปเลย เพราะว่าคันนึงจะเป็น NA คันนึงจะเป็นเทอร์โบนะครับผมเริ่มจาก benz ก่อนดีกว่า benz ตัว C43 Coupe เนี่ยถ้าเป็นผมตีเป็นโฉมปัจจุบันทั้งคู่เลยละกันนะครับผมถ้าเป็น C43 Coupe นะครับผมเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่อง V6 3,000 bi-turbo 390 ม้านะครับผมเป็นเครื่องเทอร์โบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Ford Mustang เนี่ยจะเป็นเครื่อง V8 NA ก็คือไม่มีเทอร์โบแต่เป็นขนาด 5,000 cc เลยนะครับผมอ่ะจะเห็นความแตกต่างของ cc แล้วว่าเจ้า Mustang เนี่ยจะเน้น cc ที่มากกว่านะครับผมก็คือ 5,000 cc แรงม้านะครับของ 2 คันนี้นะครับ C43 Coupe เนี่ยจะอยู่ที่ 390 ถ้าเป็นตัว Ford Mustang นะครับผมอยู่ที่ 460 ม้าอ่ะก็จะเห็นอีกนะครับผมว่า ถ้าให้พูดเลยนะ Benz C43 เนี่ยถ้าพูดถึงสเปคเครื่องยนต์เนี่ยด้อยกว่า เจ้า Ford Mustang นะครับผมแต่ ต้องมาดูการ test เรื่อง speed นะครับผมเอา0ถึง100นะครับผม0ถึง100เนี่ย สองคันนี้เบ็ดเสร็จแล้วมาพอๆกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า Benz 43เนี่ยมีเทอร์โบเข้ามาช่วยนะครับเท่าไอตัวเทอร์โบนั้นเนี่ยมันทำให้แรงต้นเนี่ย0ถึง100เนี่ยก็อยู่ราวๆเนี่ย4วิปลายๆนะครับทั้งคู่ก็เท่าที่ดูใน paper ทั้ง 2 อันนะครับผม Ford Mustang อยู่ที่ 4.8 ตัว C43 อยู่ที่ 4.7 แตกต่างกันแค่ 0.1 วิ ตีไปว่าคือมันคงไม่ใช่แบบเป๊ะๆตลอด เพราะว่าเวลาขับเอาจริงๆแล้วมันก็บางทีมันก็จะอาจจะมากกว่านั้น บางทีอาจจะน้อยกว่านั้นนะครับผมเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณนี้ทำไมเครื่อง 5,000 ถึงแรงน้อยกว่านะครับผม เอาง่ายๆเลย Ford Mustang เนี่ยเรื่องความหนักของเขาด้วย Ford Mustang เนี่ยความหนักของเขาเนี่ยหนักกว่า C43 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมมันก็เลยทำให้ Ford Mustang เนี่ย0ถึง100เนี่ยอาจจะช้าไป 2 นะครับผมแรงต้นโดยที่ว่ามันเป็นเครื่อง NA ถึงจะเป็น V8 เครื่อง 5,000 เนี่ยก็ยังสู้เทอร์โบไม่ได้นะครับผมก็เมื่อกี้อย่างที่ผมบอกคือ ถ้าเอามาเปรียบเทียบเลยนะ ถ้าฟังแค่คำพูดคำฟังแค่สเปคมันเนี่ย C43 ดูเหมือนจะด้อยกว่าเรื่องเครื่องยนต์ แต่เอาความเป็นจริงแล้วมีเทอร์โบเข้ามาช่วยปุ๊บเป็น bi-turbo ด้วยเนี่ย พอๆกันเลยนะครับผมมาที่เรื่องดีไซน์ต่อดีกว่า เรื่องดีไซน์เนี่ยผม จะบอกความแตกต่างดีกว่า ไม่อยากจะชี้ว่าอันไหนสวยกว่าไม่สวยกว่า เพราะว่ามันเป็นความชอบของบุคคล แต่ว่าความแตกต่างนะ ถ้าเรารู้ดีฝั่งเยอรมันเนี่ยนะครับผมเขาก็จะเน้นรูปแบบสปอร์ตที่มันเพรียวนะครับผมเพรียวดูสปอร์ตเพรียวบาง แต่ถ้ามันเป็น Ford Mustang เนี่ยเป็น American Muscle เราจะรู้กันอยู่แล้วว่าจะเน้นอารมณ์บึกบึนนะครับผมเรื่องดีไซน์ก็จะประมาณนี้นะครับผมเรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับผม2คันนี้จะเป็นรถคูเป้ทั้งคู่นะครับผมซึ่งเป็นคูเป้2ประตูแต่ว่าเป็น4ที่นั่งนะครับผมถ้าเอาเรื่องการพาเพื่อนไปด้วยนะครับผม ไม่ควรพาทั้งคู่แหละ แต่ถ้าต้องพาไปแล้วเนี่ย C43 เนี่ย นั่งสบายกว่านะครับผมเพราะว่าเรื่อง headroom เรื่อง knee room ของ C43 Coupe เนี่ยถึงรถมันจะดูไซส์เล็กกว่านะครับผมแต่เขาทำพื้นที่ตรงนั้นนะได้ดีกว่า Ford Mustang ก็เลยทำให้การนั่งหลัง 2 คนเนี่ยนั่งสบายกว่านะครับผมแต่ Ford Mustang ก็นั่งได้ไหมนั่งได้แต่ว่าจะอึดอัดกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การใช้งานนะครับผม ต่อมานะครับผม เรื่องเทคโนโลยีนะครับผมเรื่องเทคโนโลยีของทั้งสองคันนี้นะครับผมชอบความการ เขาเรียกว่าอะไรความเปลี่ยนแปลงของ Mustang มากนะครับผมเอาอันนี้คือเทคโนโลยีภายในก่อนนะเอาภายในก่อนคือ Ford Mustang เนี่ยภายในเนี่ยตัวเข็มไมล์เนี่ย ตอน Mustang ออกมาตัวแรกเนี่ยปีประมาณ 14-15 ที่ผมขายกันเยอะๆเนี่ยมันเป็นเข็ม ที่จริงส่วนตัวผมชอบเข็ม แต่ Ford Mustang ตัวโฉมปัจจุบันเนี่ยเขาเลือกเป็นดิจิตอลแล้วแล้วดิจิตอลผมไปเห็นเนี่ยเฮ้ยมันสวยขึ้นแบบกระโดดเลยอะคือจากคนที่อย่างส่วนตัวผมเนี่ยจะชอบอะไรที่มันดูแบบ ดูเป็นรถสมัยก่อนดูคลาสสิกอยู่ไม่อยากให้มัน modern มาก แต่กลับกลายว่าเจอจออย่างเงี้ยเฮ้ย โอเคเลยสวยเลยนะครับผมแต่ C43 Coupe นะครับผมถ้าเป็นโฉมแรกก็คือโฉมปีประมาณ 2016 16 17 อย่างเงี้ยก่อน Facelift เนี่ยก็จะเป็นเข็มเหมือนกันนะครับผมมาเปลี่ยนเป็นดิจิตอลเหมือนกัน ซึ่งดิจิตอลตัวเนี้ยก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลย แต่ โดยรวมแล้วผมรู้สึกมันจำเจ เพราะว่า C43 Coupe เนี่ยภายในเนี่ยมันไปดันไปเหมือนกับพวก GLC อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าการที่มีเป็น 43 แล้วเป็น AMG 43 แล้วอ่ะมันไม่มีอะไรที่รู้สึกว้าวขึ้นมานะครับผมแต่เจ้า Ford Mustang เนี่ยถึงเป็น EcoBoost หรือว่า 5.0 เนี่ยผมรู้สึกว่าเออมันมีอะไรที่มันน่าดึงดูดมากกว่านะครับผมก็เลยอ่ะถ้าเกิดเรื่องดีไซน์ภายในนะ ผมให้เสมอกันดีกว่าให้เสมอกันไปเลย เพราะว่ามันเสียอย่างดีอย่างนะครับผมให้เสมอกัน มาถึงเรื่องอะไรต่อดีเรื่องดีไซน์ภายนอกนะครับผมมาดีไซน์ภายนอกนะครับ ถ้าให้ผมฟันธงโชว์โชว์เนี่ยผมคงฟันธงไม่ได้ว่าอะไรดีกว่านะครับผมแต่ว่าถ้าให้ผมเลือกในระยะยาวเนี่ยผมมองว่า Mustang เนี่ยจะค่อนข้างอยู่ยาวกว่า โดยรูปทรงของเขานะครับผมเพราะว่า Mustang เนี่ยนานๆมันจะออกมาที แล้วทำไมตอนนี้ Mustang อ่ะยิ่งเราเห็นบนท้องถนนมันยิ่งว้าวกว่า C Coupe 43 เนี่ยเพราะว่าหนึ่งเลยคือ Ford Mustang เนี่ยครับรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นแรกที่ทำพวงมาลัยขวา ก็เลยมาเปิดตลาดบ้านเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเป็นพวงมาลัยซ้ายปุ๊บคนก็ไม่ได้อยากขับ มาเป็นพวงมาลัยขวาปุ๊บเนี่ยมาเปิดตลาดเมืองไทยเนี่ยมันก็เลยทำให้ Ford Mustang เนี่ยดูมีเอกลักษณ์ดูมีอะไรมากขึ้น แต่โดยC Class นะครับผมโดยที่ความเป็น benz เนี่ย ก็ benz เขามาอยู่เมืองไทยนานแล้วนะครับผม มันอยู่บนท้องถนนค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าการเห็น Mustang เนี่ยมันมีอะไรมันมีเสน่ห์ดึงดูดมากกว่าเห็น C43 Coupe นะครับผมอันนี้ที่ผมมุมมองเนาะ ระยะยาวอย่างที่ผมบอกก็คือผมว่าการที่ ระยะยาวเนี่ย Ford Mustang เนี่ยน่าจะมีคุณค่าทางสายตามากกว่า C43 นะครับผม อันนี้เรื่องดีไซน์ผ่านไปนะครับผมมาเรื่องการดูแลรักษาบำรุงรักษาต่อก็คือ after service ของเรานะครับผม เรื่อง after service นะครับผมขอให้ทาง ฝ่าย benz นะครับผมนำโด่งเลย เพราะว่าก็รู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้ทาง Mercedes-Benz นะครับผมทำการตลาดได้เมืองไทยได้ค่อนข้างแน่นมากนะครับผมเรื่องโชว์รูมเรื่อง ฝ่าย service ของเขาแน่นปักเลยนะครับผม Ford เนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับโดยทุนที่ Ford เนี่ย เขาในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ work อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว มันก็เลยทำให้ after service ของ Ford เนี่ยถ้าเป็น Mustang เนี่ย ไม่ค่อย work นะครับผมส่วนมากเอาจริงๆ ลูกค้าที่ซื้อจากผมไปเนี่ยไม่ได้เข้าศูนย์ Ford กันเลย ก็คือเข้าแบบ อู่นอกกันหมดเลย มันก็เลยทำให้เรื่อง standard เนี่ยทาง benz มันก็จะค่อนข้างดีกว่านะครับผมในการซ่อมแซมอ่ะอันนี้ก็จะเป็น after service ของทั้ง 2 คันนี้นะครับผม อ่ะมีอะไรอีกดี เรื่องการขับได้ลองมาขับทั้งคู่แล้วนะครับผมได้ลองมาขับทั้งคู่แล้ว ส่วนตัวชอบทั้งคู่ เพราะว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะครับ การขับรถ NA กับการขับรถเทอร์โบเนี่ย ถ้าได้ลองจริงๆ จะรู้เลยว่าความสนุกมันจะมีความแตกต่างกันไปนะครับผม ถ้าให้ผมอธิบายอธิบาย C43 Coupe ก่อน C43 Coupe เนี่ยโดยที่ว่ามันเป็นเครื่อง 3,000 V6 อ่ะถือว่าสนุกแล้วนะ มีเทอร์โบเข้ามาอีกทำให้เวลาเหยียบเนี่ยครับผม แรงต้นของเจ้า C43 Coupe เนี่ยมันมากนะครับผมเสียงอาจจะไม่ได้เร้าใจนะครับผม แต่ขับแล้วสนุกมาก แล้วเรื่องความเพรียวของตัวรถเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะ ซิกแซกนะครับผมก็คือขับแบบฉวัดเฉวียวมากกว่านะครับผมก็เลยมองว่าการขับขี่นะ ทาง C43 เนี่ยเน้นความสนุกเน้นแรงต้นนะครับผมแต่ถ้ามา Ford Mustang เนี่ยมันก็จะมีเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งไปนะครับผมก็คือการคำรามของเครื่องยนต์ 5,000 เนี่ยมันเสียงเครื่องยนต์นี่มันแบบ ยังไง V6 3,000 มันก็ให้ตรงนี้ไม่ได้นะครับผมถึงเราอาจจะไม่ได้เหยียบแล้วพุ่งปูดปาดเหมือนเขานะแต่เสียงนี่แบบเพราะมากนะครับผม2นะครับผมอย่างที่ผมบอกคืออาจจะไม่ได้พุ่งปูดปาดเหมือนเขาแต่ การเวลามาขับดูแล้วอ่ะใน paper เนี่ยมันก็จะบอกเลยว่ามันก็พอๆกันแต่มาขับดูแล้วเนี่ยโดยที่ว่ามันเป็นเครื่อง NA เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดึงเหมือนเขาอะไรขนาดนั้นแต่มันจะมีเอกลักษณ์ของความเป็น NA อ่ะก็คือเราสามารถลากรอบได้กระจุยกระจายเลยโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้เขาค่อยเข้ามาเรื่องความร้อนนิดนึงอันนี้อาจจะเตือนคนที่ใช้เครื่องเทอร์โบหน่อยปัญหาส่วนตัวมาแล้ว <laughs> ก็อ่ะเรื่องขับขี่นะครับ Ford Mustang ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งคือมันจะเป็นรถที่ออกตัวเนี่ยไม่ได้พุ่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าออกตัวแล้วไปของมันเรื่อยๆเลยนะครับผมแล้วจะได้ยินเสียงมันค่อนข้างเยอะฟังเสียงแล้วจะรู้เลยว่าเสียงมันเพราะมากนะครับกับเครื่อง 5,000 แล้วก็ความที่ว่ารถมันใหญ่นะครับผมแล้วก็ มันเป็นรถที่อันนี้จะเป็นข้อเสียเลยก็คือวงล้อเนี่ยค่อนข้างแคบเวลาตียูเทิร์นเนี่ยก็ระวังหน่อยสำหรับ Ford Mustang เพราะว่าหันล้อได้ไม่เหมือนเจ้า C Coupe นะครับผมแต่ถ้าเกิดแนวทางตรงนะถ้าให้ผมเล่นทางตรงนะผมชอบ Ford Mustang มากกว่าแต่ถ้าเกิดจะขับแบบสวิตช์สวัสดในเมืองอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไป C43 นะครับผมมันก็จะ feeling สำหรับตัวผมเองเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ถ้าให้ผมเลือกรถที่จะไปต่างจังหวัดนะผมเอา Ford Mustang ไปถ้าเกิดขับเท่ๆในเมืองผมเอา C43 ออกมา อ่ะ ต่อมาอ่ะเรื่องเมื่อกี้ผมอยากจะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในการ compare 2คันนี้หรอกแต่ว่าจะเป็นนอกเรื่องนิดนึงตรงที่ว่า สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบเนี่ยนะครับผมก็ต้องระมัดระวังเรื่อง oil temp ด้วยนะครับก็คือความร้อนของเจ้าตัว น้ำมันเครื่องเพราะว่าเครื่องเทอร์โบเนี่ยมันแรงก็จริงนะครับผม มันแรงเพราะว่ามีเทอร์โบเข้ามาช่วยมันก็จะทำให้เครื่องยนต์ใช้งานเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็มันจะทำให้เครื่องยนต์ที่เป็นเทอร์โบเนี่ย ตัวน้ำมัน ความร้อนของน้ำมันเครื่องเนี่ยสูงนะครับผมพวก C43 ถึงมีที่ผมรีวิวไปมันถึงจะมีตัววัดว่าเอ้ยอุณหภูมิ ในตัวน้ำมันเครื่องเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดเราเหยียบซัดแบบยาวๆเหยียบแบบ200กว่ายาวๆอย่างเงี้ยเราต้องมาดู oil temp ด้วยเพราะถ้าเกิด oil temp เนี่ยเกินประมาณสัก120เซลเซียสนะครับผมองศาเนี่ย ไม่ควร <laughs> คือถ้าเกิดถึง120แล้วควรเบาลงหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดเราแช่ไปอยู่อย่างนั้นนะครับ เครื่องมันจะร้อนจัดนะครับผมแล้วมันก็จะทำให้เครื่องน็อกได้แต่ NA เนี่ยมันจะหมดปัญหาตรงนั้นไปนะครับผมเครื่องยนต์ NA เนี่ยค่อนข้างทนกว่าถ้าให้มองเรื่องความทนเนี่ยจะค่อนข้างทนกว่านะครับผมเพราะว่า oil temp นี่แทบจะไม่ได้ มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมอันนี้ก็จะฝากไปด้วยสำหรับคนที่ใช้เครื่องเทอร์โบก็หมั่นดูตรงนี้นิดนึงเวลาขับไม่ใช่ซัดอย่างเดียวพังได้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น overall ของ 2 รถคันนี้นะครับผมที่ผมเอาเลือกมา compare ว่าเออมันอันไหนน่าซื้อนะครับผม แต่โดยรวมแล้วนะ คือสำหรับตัวผมเองนะ รถอ่ะมันจะเลือกคุณเองนะครับผม เพราะว่าการดูรถอ่ะบางทีเราไม่ได้ดูมาแค่สเปคหรอก เราดูว่า เราชอบตรงไหนบ้างนะครับ ความชอบของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนก็จะชอบออกไปทางดีไซน์นั้นดีไซน์นี้นะครับผมลองเลือกอย่ามองแค่คำพูด ของคนนะครับผมลองเอาไปตัดสินใจเองดีกว่า ไม่ใช่ life coach ไม่ใช่ life coach แต่อยากให้ทุกคนตัดสินใจเองนะครับผมอันนี้เราแค่มาบางทีคนขี้เกียจจะไป research นะครับผมมา research ตรงนี้ให้นะครับแล้วก็เนี่ยไอ้สองคันเนี้ยผมไม่มีหรอกในเต็นท์ตอนนี้นะครับผมก็เลยอาจจะมาเนี่ยเป็น paper หน่อยว่าเออไป research ข้อมูลอะไรมาเล็กๆน้อยๆแต่เคยขับทั้งสองคันไหมเคยนะครับผมก็จะให้ feeling ตามที่บอกไปเมื่อกี้ก็ลองไปดูกันนะครับผมว่าเราจะเหมาะกับประมาณไหนมากกว่า หรือว่าตอนนี้นะผมบอกเลยว่าทางศูนย์อะเขาไม่งกขนาดนั้นหรอกครับ ลองไป test drive ดูนะครับผมก่อนซื้อรถนะครับผมตัดสินใจซื้อไหนแล้วเอามาเป็น list สัก สองสามคัน แล้วลองไปเช็คดูลองไป test drive ดู เราอาจจะชอบมากขึ้นก็ได้เวลาเราไปขับ บางทีเอ้ยไอที่เรา list มาแล้วไอคันที่3เนี่ยที่เรามองเป็นคันที่3เนี่ย เรื่องดีไซน์เราอาจจะไม่ชอบ แต่ไปนั่งภายในอะไรดูแล้วเนี่ยเราอาจจะชอบก็ได้ เพราะบางคนเนี่ยการที่ขับรถเนี่ยเราไม่ได้เห็นข้างนอก ตลอดเราไม่เห็นข้างในด้วย เราได้ขับด้วย ก็ลองหลาย ๆ อย่างดูแล้วค่อยตัดสินใจดูอย่ารีบร้อนนะครับผมมาซื้อรถ แต่ถ้าเกิดมาเต็นท์คุณหญิงก็ต้องรีบร้อนหน่อยเพราะขายเร็ว <laughs> ขิงนิดนึงขิงนิดนึงนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ใครที่มีคำถามหรือว่าอยากให้ผมรีวิว หรือว่าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับผม คอมเมนต์มากันเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเหมือนเดิมครับ เห็นลานโล่งๆอย่างเดียวแล้วนะครับผมใครมีรถจะขายเนี่ยแชทมาเลยนะครับหรือว่าโทรมาก็ได้นะครับผมพร้อมไปเลย นี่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 จะโชว์นิดนึงนี่คันซ้ายสุดนี่เพชรบูรณ์นะครับเห็นป้ายเพชรบูรณ์ไหมไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ลูกค้าติดต่อมานะครับผมอยู่เพชรบูรณ์พี่จะขายรถ ไปวันรุ่งขึ้นเลยนะครับผมใครที่จะขายราคาได้ปุ๊บผมไปหมดอะไม่ต้องห่วงเลย แล้วเรื่องราคานะครับคุยกันได้อะไรกันได้นะครับผม อย่างคันนี้ติดไฟแนนซ์นะครับผมก็จ่ายส่วนต่างให้เขานะครับผมที่เหลือมาปิดให้ก็อย่างที่ผมบอกคือ one stop service ลูกค้าไม่ต้องทำเลยถึงอยู่ต่างจังหวัด ผมก็จัดการให้หมดแล้วเห็นเป็นเลขประมูลเนี่ยนะครับผมเป็นป้ายประมูลเนี่ยผมก็จัดการลอยเลขให้ทำให้หมดเลย คุณไม่ต้องซีเรียสอะไรเลย คุณซีเรียสแค่ว่าคุณจะขายเท่าไหร่แล้วจะให้ผมไปวันไหนแค่นั้นพอนะครับผมก็ใครคิดที่จะขายรถยุโรปนะครับผมเน้นเลยโทรมาตอนนี้เลยผมสู้ตายแน่เพราะว่าตอนนี้ของขาดนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันไปคลิปหน้านะครับผมใครชอบคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยหรือคอมเมนต์มาก็ได้นะครับผมติชมติมาได้เลยชมกันมาได้เลยนะครับผมต้องขอบคุณมากขอขอบคุณมากนะครับผมที่อยู่มาถึงท้ายคลิปนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะช่วยในการตัดสินใจของคนที่ถามผมมาว่าจะเลือกสองเนี้ยเลือกอันไหนนะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ